สวัสดีค่ะพี่ไก่นะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ
ในวันนี้แบบชื่อว่า
Spider
เดี๋ยวมันจะมีรอบที่กาย มันจะมีรอบที่กายอ่ะโดนแมงมุมมาสิงร่างพี่สกายใช่ไหมแล้วพี่สกายก็จะกลายเป็นแมงมุม
ว้าวนี่ spoil นำแล้วนะคะทุกคน
ตอน
เดี๋ยวรอดูเลยนะว่าหน้าตาเป็นยังไง
อันดา
ตอนนี้พี่สกายเข้ามาใน map แล้วนะคะ
กับพี่ข้าวค่ะทุกคน
เอ้ยพี่ก้าวก็เข้ามานะ ไปกันเลย อันดาจ๋า
คือพี่สกายอยู่ที่ทำงานที่ตอน
เดี๋ยวมา
ที่พี่สกายตื่น
อธิบาย map ก่อนตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันอยู่คะ
เราจะตามเพื่อนไปอยู่ค่ะแล้วปรากฏว่าเราโดนแมงมุมมาจับได้ใช่ไหม
อันนี้คือเรากำลังตามหาอะไรอยู่คะระหว่างที่วิ่งหนีแมงมุมด้วยนี่ไงอ๋อเก็บประแจเหรอไขควงเหรอว้ายนี่ไงไปเหยียบแมงมุมว้ายโดนล็อกแล้ว
ตามหาสักอย่าง ยา จะตุยจะตุย
นี่แมงมุมเหรอคะ
ใช่
โอ้ยน่ากลัวเจอตุยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
พี่สกายก็ได้ส่ง
พี่สกายตุย เข้าใหม่
เดี๋ยวก็ได้ส่งแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
นั่นไง
อุ้ยอ๋อนี่เรายังดู
ขอทำเสียงพี่ข้าวหน่อย
ก็คือนะคะตอนนี้นะคะว้ายพี่ข้าวอยู่คนไหนคะ
คนเมื่อกี้
โอ้ย
ได้
ไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็คือตุยไปแล้วอุ้ยนี่แมงมุมหน้าตาแมงมุมเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเราตุยแล้วก็จริงแต่เราจะต้องรอจนกว่าเพื่อนจะชนะนะคะไปค่ะนี่
กดผิด นี่ค่ะ เมื่อกี้นี่
พี่ ตอนนี้นะคะพี่ข้าวก็ โอ้ยซุกค่ะซุกอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่มามีทำเสียงพี่ข้าวค่ะ
ไอ้ทำไงดีไม่กล้าออกไปเลยเนี่ยวนเวียนวนเวียนวนเวียนเดินอยู่ในนี้ละกันแมงมุมตัวใหญ่มากเลยมันมีตัวสีน้ำเงินแหละว้าวเข้ามาแล้ว อ้าว งงเอ๊ะทำไมเราไม่ตายเอ๊ะหรือเราตายไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตุยไปแล้วนะคะอันนี้นะคะเราก็กลับมารอเพื่อนๆว่าหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะว้ายประตูเปิดอีกแล้วเอายังเอาโลดกัน
อ๋อเรากดที่นิ้วมันแล้วก็เปิด
อ๋อ
เราเปิดเองค่ะ
โอ้เราเข้ามาเองนะคะตอนนี้เราเข้ามาในอุโมงค์ค่ะ
อึบอึบอึบ
อันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนโดนจับกินค่ะ
อ้า โอ้ยเอ้า
หลุดอีกแล้ว ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อยากได้แมงมุมที่มันมาใส่ไง
อ๋อแต่ว่าตัวแมงมุมมันหายไปแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่อยู่ไม่เห็น
อ๋อตอนนี้
ไม่เห็นเหยื่อ
เราต้องเก็บไอ้กุญแจให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวครั้งนี้พี่ข้าวก็จะรอดคนนึงค่ะ
โอเค
คนเดียวเองค่ะ
พี่ข้าวรอดคนเดียวเลยเหรอพี่ข้าวมีเทคนิคอะไรเนี่ยไปเดินตอนนี้เราขอเดินวนนี้โอ้ยแมงใหญ่ใหญ่ใหญ่แมงมุมโอ้ยังโอเค
พี่ข้าว พี่ข้าว เกือบ
นี่อยู่ในบ้านมีขั้วบวก
ตอนพี่สกายเป็นแมงมุมใช่ไหมคะพี่สกายจะไม่ฆ่าพี่ข้าว
อ๋อ เรากลายเป็นแมงมุมก็ได้เหรอคะ
ถ้าเราโดนสมมติว่าเราโดนแมงมุมมากัดแล้วส่วนเราอ่ะกลายเป็นแมงมุมใช่ไหมแล้วเรามากัดเพื่อนๆส่วนพี่สกายก็จะไม่กัดเพื่อนส่วนพี่สกายไม่กัดพี่ข้าว
นี่ไง แมงมุมโผล่มาแล้ว เข้าใกล้มันได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ เราจะยังไม่โดนมันทำ
อย่า เข้าไป
ไอ้เข้าไปใกล้มันมันกิน เราจะยังไม่เป็นอะไรนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปเหยียบโดนใยแมงมุมแล้วแมงมุมก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะลูก
ใช่เราห้ามไปใกล้มันเด็ดขาดเฮ้ยนั่นก็เพื่อน
ไงแมงมุมถูกทำให้มึนงงแล้ว เป็นเวลา20 วิเอาเร็วรีบหนีเร็ว
นั่นไงพี่ข้าวจำได้
นะ เข้ามาด่านถัดไปแล้ว
กดเพ
โดดกดเพลเลยนะคะ
ส่วนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรอพี่เรื่องกันนี่ไง
มันจะมีนั่งโต๊ะประชุมด้วยกันค่ะ
พี่สกายเข้ามาแล้วนะคะ
แม่มีรู้ไหมคะมันจะมีนั่งโต๊ะประชุม ที่เราจะต้องประชุมกับเพื่อนส่วนเราประชุมแล้ว เราประชุมที่โต๊ะ
อ๋อ เราประชุมกันเพื่อปรึกษาว่าเราจะชนะเกมนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ
กับเพื่อนเราทั้งหมด ใช่
โอเค
ส่วนถ้าแมงมุมมาใช่ไหมคะมันจะเลือกใครที่คนไหนที่มันจะยอมค่ะ
โอเค อ่ะ ไป รอ ตอนนี้นะคะ ก็มีเวลาอีกประมาณ 20 19 วิอะไรประมาณนี้นะคะ รอให้คนเข้ามาครบก่อนนะ ในแมปหนึ่งนี่ใช้คนประมาณกี่คนคะ
มาแค่นี้ 1 2 3 4มีแค่4คนเอง
อ๋อ แมปนี้เหลือแค่4คนนะคะ ตอนนี้ พี่สกายยังไม่ได้สักเหรียญเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ
ไม่ได้ซักแมงมุมเลย
<laughs> อุ้ย นี่ไง
นั่นไง
อัศวินโต๊ะกลมหรือเปล่าอุ้ย
เคสูน
แมงมุมลงมาแล้ว
เอ้ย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 
ไม่รู้ จะมาหาใคร
อ้า
นี่มัน พี่สกายเป็นแมงมุม เอ้ยทุกคน อ๋อ เกมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฮ่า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 ป๊อปลุงบอก แต่จริงๆแล้วคุณเป็นเด็กดีนะอันดา ฉันภูมิใจเขาว่าอย่างเงี้ย ตอนนี้ส่งเงินมาให้ข้า ข้าหิวแล้ว
ฉันไม่มีเงินอ่ะ
หาไม่มีเงินเหรอ
เดี๋ยวจะมีคนลุงที่เขาอะ
เฮ้ยนั่นเสียงอะไร
ที่มันจะมี ฉันว่า
เอ๊ะ มันอาจไม่มีอะไรเลย แต่ฉันควรไปดู เดี๋ยวฉันมานะ แล้วคุณลุงก็เดินไป
นี่
เฮ้ย
ไง
ผู้รอดชีวิตหนีจากเวลาแล้วทำไงดี แล้วเพื่อนๆเห็นมองเห็นไหมคะ ว่าอันดาเป็นแมงมุม
ไม่เห็น ไม่เห็น
อ๋อ มันเหมือน Among Us นะคะทุกคน
เอามองอาร์ตถ้าเราเป็นฆาตกรแล้วเพื่อนไปโหวตคนอื่นใช่ไหมสกายจะ
แต่แมปนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า
เท
ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นแมงมุม แล้วถ้าหากว่าใครมาโดนตรงนั้นเราก็จะโดนจับเรากิน เราจับเขากินใช่ไหมคะ ไปค่ะทุกคนไปแล้ว ตอนนี้ อ้าว
สู่โลก
เข้ามาใหม่อีกรอบนึง
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
มันจะเลือกใคร
มันหลุดไปมันหลุดไป
มันจะเลือกใครเลือกใคร
เฮ้ยที่ไหน มันจะลงที่ใคร
จะลงที่ใคร
ไอ้ คนนี้เป็นตรงนี้
ลงที่
เขาคือใครก็ไม่รู้
คือเพื่อน เขาคือเพื่อนที่กลายเป็นแมงมุม
เหรอ และนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ควรดึงนิ้วออก <laughs> แต่จริงๆคุณเป็นเด็กดีนะอันดาฉันภูมิใจที่ อะไรอ่านไม่ทัน ตอนนี้ ส่งเงินมาให้ข้าอีกหน่อยอ้าวส่งเงิน <laughs> อะไรอ่ะมันแปลได้งงมากเลยนะคะเนี่ย ไปเอ๊ะนั่นเสียงอะไรอีกรอบนึงแล้วค่ะคุณลุงจะไปอีกแล้ว
ฉันว่าไปกัน
คุณลุงจะ ไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปแล้วค่ะไปแล้ว
แล้วทีนี้มีภาพแคสซูนที่คุณลุงได้ตาย
เฮ้ย วิ่ง ลุงบอกอุ้ย ลุงตุยดุยแล้วอ่ะลุงตุยดุย
ลุงเป็นไร
ลุงวิ่งไปแล้ว กระท่อมบางทีอาจช่วยฉันได้ เขาไปดูซิ
ฮะ เป็นอาทอมที่เราต้องอาศัยกับในบ้านนี้อย่างเดียวเพราะว่าคุณลุงเราตายแล้ว
ว้ายเลยนี่ไงมากับพี่ข้าวแล้วไปอันดา
พี่
ไปเร็วพี่สกายไปสกายไปหนีกันอุ๊ยเราได้อุปกรณ์มาแล้ว
ฉันว่า มันไม่ที่นี่ปลอดภัยแล้วแหละพี่ข้าว
จริงเหรอ
เพราะว่ามันจะมีแมงมุมที่ล่อตามเราไว้
อุ๊ยแล้วตรงนั้นเครื่องสำรองไฟนั่น
ถ้าเราโดนกัดใช่ไหมเราจะได้ตุย
อุ้ย เมื่อกี้นี่เจอแมงมุมค่ะ
เฮ้ยหนีกันแล้ว
ตัวสีแดงๆ
นี่พี่ข้าวหนีกันแล้วเธอมันตามมาแล
อ้ยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
วมันตามมา
โอ้ยพี่
แล้วมันตาม
ขอวิ่งนำไปก่อนนะ ขอวิ่งนำไปก่อนอ้ายทางไหนดีทางไหนดี
นี่พี่ข้าว
ขึ้นลงขึ้นลงงงไปหมดแล้ว
หายคนยังชั่วหน่อย
อยู่ตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหม
พูดได้
โอเคโอเคได้อยู่นะเฮ้ยนั่นนั่นเห็นขามันอยู่แวบๆแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดนี่ไง
โอเค
spider สีแดง
สไปเดอร์แมนหรือมั้ง
อุ้ยนี่ไงเก็บอีกดอกนึงแล้วเนี่ยเก็บมาแล้ว
ดูจากแล้วอ่ะ นี่สกายได้
โอ้ยทันทันทันเอาเรียบร้อยแล้ว เอ้า พี่ข้าวตุยไปแล้วค่ะ
นะคะยังไม่ตุย
เอ๊ะพี่ข้าวตามมาแล้วช่วยกันช่วยกันเร็วเฮ้ยแมงมุมตามมาแล้วหนีหนีหนี อย่าไปตรงนั้นพี่ข้าว ได้ล้มลงแล้วอ้าว และพี่สกายก็ตุยลงไปด้วยตุยพร้อมกันไปเลยค่ะสองคน โอ้ my god ต้องเริ่มเล่นแบบใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน แต่เรายังไม่ได้เริ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเล่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าแบบนี้ใครจะรอดนะคะแต่ตอนนี้ก็คือพี่ข้าวและพี่สกายได้ตุยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เคยกันสองคนแล้วว้าว
map Spider นะคะก็จะประมาณนี้นะคล้ายๆกับ Among Us อยู่นะแล้วก็สนุกมากเหมือนกันค่ะแล้วก็มารอลุ้นคอยวิ่งหนีคล้ายๆกับ Rainbow Friends เหมือนกันเนาะโอเคอ่ะ
แต่โมเฟนมันจะโหดกว่าเยอะนะคะแต่มุมจะโหดน้อยนิดหน่อย
มันโดนกินอีกแล้วเห็นไหมนะคะทุกคน สรุปแล้วนะคะ ก็คือเอา Rainbow Friends ผสมกับ Among Us นั่นเอง <laughs> โอเคนะคะ แบบนี้ก็สนุกมาก เดี๋ยวมาเจอกันใหม่แบบหน้านะ
นะคะสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
คอมเมนต์คุยเข้ามาคุยกันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า